ตามที่กองทัพภาคที่สองออกมาแฉว่ากัมพูชาเร่งปั่นเฟคนิวส์หวังจะปูทางเผชิญหน้าทางทหารครั้งใหม่ ตอนนี้เฟคนิวส์จากทางฝั่งกัมพูชาก็ยังปล่อยออกมาไม่เลิกค่ะ ที่หนักกว่านั้นก็คือคนทั้งประเทศกัมพูชาต่างก็เชื่อข่าวดังกล่าวไปทั้งประเทศค่ะ เพราะเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆ ก็ดันลงมาเล่นใหญ่เกินจริงซะด้วย ตามที่เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง แถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกแปด ถึงเวลา สิบสี่ นาฬิกา ซึ่งสถานการณ์โดยรวม ฝ่ายไทยเชิญคณะทูตต่างประเทศลงพื้นที่ชายแดน กระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับกองทัพบก และกองทัพภาคที่สอง ได้นำคณะทูตจากประเทศภาคีอนุสัญญา ตลอดจนประเทศและองค์กรผู้สนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิด สามสิบสาม ประเทศ ลงพื้นที่ชายแดน ด้านกองทัพภาคที่สอง เพื่อให้ได้รับทราบข้อเท็จจริง และเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ ว่าฝ่ายกัมพูชามีการใช้ทุ่นระเบิดทำร้ายฝ่ายไทย และมีความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นประเด็นที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งนี้คณะทูตต่างประเทศได้แสดงความเข้าใจในข้อเท็จจริง แล้วก็จะนำข้อมูลไปรายงานต่อรัฐบาลของตนเอง รวมถึงเผยแพร่ความจริงต่อสาธารณชนต่อไป คุณผู้ชมคะ ที่อ่านมานี้นะคะ ก็คือการแถลงการณ์นะคะ ของทางกองทัพภาคที่สองนะคะ แต่ว่าหลังจากการแถลงการณ์ครั้งนี้นะคะ ได้ปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ทางกัมพูชาเองก็ไม่ได้หยุดปล่อยข่าวปลอมค่ะ แล้วก็ยังจงใจเหมือนกับว่าขยายเฟคนิวส์เรื่องของสารพิษให้ใหญ่โตขึ้นอีกด้วย โดยที่ไม่ได้แคร์สายตาชาวโลกค่ะ ล่าสุดก็มีเจ้าหน้าที่ของทางกัมพูชานะคะ สวมชุดป้องกันรังสี ลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะตรวจหาสารพิษในพื้นที่ชายแดนค่ะ โดยที่เพจเปาบุญจุนนะคะ เขาก็โพสต์ข้อความระบุว่าเขมรเล่นใหญ่ สวมชุดป้องกันรังสีนิวเคลียร์ หรือที่เรียกว่า ซี บี อาร์ เอ็น เก็บตัวอย่างน้ำและดิน จากบริเวณหลุมไข่ของ เอฟ สิบหก อ้างว่าไทยปล่อยสารพิษมากับลูกระเบิดที่ทิ้งลงมาค่ะ ซึ่งในโลกโซเชียลนะคะ ก็มีการแชร์เรื่องราวต่างๆ ที่เป็นผลกระทบมาจากเฟคนิวส์นี้อีกมากมายค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ ที่เพจ Facebook ของหมอแลบแพนด้า ก็มีการโพสต์เหมือนกันค่ะ เป็นภาพของคุณหมอกำลังตรวจดวงตาให้กับทหารนะคะ ซึ่งคาดว่ารูปถ่ายเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาค่ะ แล้ววิธีตรวจของคุณหมอนะคะ ก็คือเอานิ้วมือเปล่าๆเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆค่ะ เอานิ้วเปล่าๆเนี่ยถ่างเปลือกตาของคนไข้โดยตรงเลย โดยที่โพสต์นะคะ ก็ระบุข้อความบอกว่า โถ ตอนนี้ใครเจ็บป่วยเป็นอะไรขึ้นมา ก็อ้างว่าไทยปล่อยสารพิษหรือก๊าซพิษใส่ เขมรต้มเขมรเองแท้ๆ ซึ่งเขาก็บรรยายต่อนะคะ แปลออกมาเป็นภาษาไทยค่ะ เพราะว่าต้นทางนะคะ เขาเขียนเป็นภาษาเขมร แปลออกมาได้ว่า ในภาพนี้ก็คือพี่ชายของฉันเอง เป็นทหารแนวหน้า อยู่ที่แถบภูเขาผี หรือที่คนไทยรู้จักกันว่าช่องอานม้าเนี่ยแหละค่ะ เธอบอกว่าไม่ได้เจอหน้าพี่มาเกือบสองเดือนแล้ว พอได้เจอหน้ากันในสภาพแบบนี้ น้ำตาฉันเนี่ยกลั้นเอาไว้ไม่อยู่เลย ผมร่วงจนเกลี้ยงเลย แล้วก็ผอมมาก ขาพี่ของฉันเนี่ยเท่าข้อมือของฉันเลย แล้วก็ถามว่าพี่เป็นยังไงบ้าง เขาตอบว่าพี่ไม่ได้เป็นอะไร แต่ฉันเนี่ยน้ำตากลับไหล จากนั้นนะคะก็มีข้อความระบุว่าเพิ่งถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเกตมาลาเมื่อครู่เอง สาเหตุที่ใบหน้าของเขาเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะพวกคนสยามยังคงโปรยสารพิษใส่กองทัพกัมพูชาของเราอยู่ ตอนนี้พี่เนี่ยกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน และระหว่างการเฝ้าระวังเบื้องต้นนี้ คุณหมอบอกว่าดวงตาของเขากำลังอยู่ในขั้นวิกฤต แล้วที่ฉันต้องโพสต์ข้อความเนี่ย ก็เพื่อที่ต้องการจะบอกพี่น้องใน เฟซบุ๊ก ว่าถ้าใครที่ยังใช้สินค้าของสยาม ยังเติมน้ำมันปตท.อีก และก็ยังคงใช้ของสยามอีก ขอให้ลบเพื่อนก็คือ unfriend ฉันออกไปเถอะ เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นกับใครก็คงไม่รู้ ต้องเกิดกับพี่น้องของพวกคุณ พวกคุณเนี่ยยังไม่รู้จักความเจ็บปวดของฉันดี วันไหนที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องของคุณ เมื่อนั้นแหละที่คุณจะเข้าใจความรู้สึกนี้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทหารของเราที่แนวหน้าทุกคน รวมทั้งพี่ชายของฉันให้ปลอดภัยด้วยเถิด โดยหมอแลบแพนด้านะคะ เขาก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้อีกนะคะ เขาบอกว่าใช้มือเปล่าแหกตาคนไข้เลย ซึ่งก็ทำให้คนไทยนะคะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ อาทิเช่น ตัวหนังสือยังแหกตาคนทั้งประเทศได้นี่หมอ อีกคนบอกว่าถุงมือยางผลิตจากไทยใช้ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังแบนอยู่ ก็คือไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์นั่นเองนะคะ อีกคนนึงเข้ามาบอกว่าก็น่าจะติดเชื้อตอนนี้ล่ะค่ะ มือหมอเนี่ยแหละ อีกคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นคล้ายๆกันนะคะ บอกว่าเนี่ยหมอแท้ๆ หมอจริงๆ ไม่ยอมทำคลิปให้เขาดูเป็นตัวอย่าง ไม่ทำแบบหมอแลบแพนด้างี้ล่ะ ดูโปรไฟล์เขาสิ เลยเลียนแบบ หมอบ้านเราเนี่ยชอบทำแบบนี้ ก็เลยเข้าใจผิดกันไปหมด ยิ่งเป็นพวกนักเคลมอยู่ ก็คือหมอบ้านเราไปเป็นไอดอลเป็นต้นแบบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะคนต่อมานะคะบอกว่าหมอน่าจะจบปสอง อีกคนนึงบอกว่าเพิ่งดูดซอสพริกจากนิ้วเมื่อสักครู่นี้เองเลย อีกคนนึงนะคะบอกว่าวิวัฒนาการของวงการแพทย์ขั้นสุด มีจริงที่เขมรนี่แหละ เชื้อโรคมาจากหมอที่ตรวจนั่นแหละ ไม่ต้องไปนึกถึงสารพงสารพิษอะไรหรอก อ่ะคุณผู้ชมก็เห็นภาพแบบนี้แล้วนะ ชาวโซเชียลเนี่ยเขาก็คอมเมนต์กันเสียงก็เป็นเอกฉันท์ละค่ะ เพราะว่าต่างก็เป็นคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพอเห็นหมอเนี่ยเอานิ้วเนี่ยถ่างตาคนไข้นะ เขาก็บอกว่าก็เข้าใจเลยแหละ ว่าไอ้ที่ป่วยเนี่ยมันไม่ใช่สารพิษสารเคมีชีวภาพอะไรหรอก ไม่ต้องรอสารพิษที่ไหนแล้วค่ะ เชื้อโรคจากโรงพยาบาลแล้วก็หมอพยาบาลในประเทศตัวเองนั่นแหละ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นห่วงพอๆกันกับไอ้เรื่องน้ำแช่ศพเนี่ยแหละคุณผู้ชม น่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้วนะคะ ที่ฝนตกลงมาเนี่ย แล้วก็ไปชะล้างศพของทหารที่ไปตุยอยู่ด้านบนน่ะนะ ทำให้ทหารชายแดนเนี่ยเกิดอาการป่วยเป็นอหิวาตกโรคกัน ก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม โรคห่าก็ยังไม่พอนะ ตอนนี้ก็ยังมีไข้ป่ามาซ้ำเติมอีก เพราะว่าน้ำท่าอะไรก็ดื่มกันอย่างไม่สะอาดไม่ถูกสุขลักษณะด้วยนั่นเองค่ะ